สวัสดีค่ะ ชื่อจ๊าบ ลักขิกา นันทสิงห์ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นคนต่างจังหวัดค่ะ แล้วก็เริ่มเข้ามาทำงานในกรุงเทพ ก็เพื่อจะเก็บเงินแล้วก็หวังว่าจะได้กลับมาดูแลพ่อแม่ในยามแก่เฒ่าค่ะ เริ่มตั้งแต่เป็นเด็กล้างจานในร้านอาหาร ชื่อร้าน เอส แอนด์ พี ค่ะ ก็ทำได้ประมาณสี่ปีก็ลาออก เพื่อหาประสบการณ์งานอื่นๆค่ะ ออกมาก็มาทำงานโรงงานอีกหนึ่งปี ตรงนี้ก็รายได้ก็ยังไม่ตอบโจทย์ค่ะ ยังไม่มีเงินเก็บเลย แล้วก็เราก็อยากจะมีอนาคตที่ดี ก็เลยส่งเสียตัวเองให้เรียนหนังสือไปด้วยค่ะ ตั้งแต่เรียนตั้งแต่กศน.จนจบปริญญาตรีค่ะ แล้วก็ต้องส่งเงินให้กับทางบ้านด้วยค่ะ จนได้มาทำงานที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ก็เป็นงานที่ดี มีรายได้มั่นคง มีเงินส่งให้กับทางบ้าน แต่ไม่มีเงินเก็บมากพอค่ะ ก็ทำทำมาทั้งหมดก็ยี่สิบสามปีค่ะ มีตำแหน่งก็ในระดับหัวหน้างาน ต้องรับผิดชอบงานที่สำคัญ แล้วก็ทุ่มเทกับการทำงานมากๆค่ะ จนไม่มีเวลาไปไหน เพราะเป็นธุรกิจบริการนะคะ ก็เลยไม่สามารถจะหยุดงานไปไหนได้ยาวๆค่ะ เทศกาลต่างๆนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ไม่มีโอกาสแน่นอนค่ะ จะได้ลากลับบ้านปีหนึ่งก็ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ครั้งหนึ่งก็ไม่เกินสามวันค่ะ สาม สามวันอย่างมากก็ห้าวันค่ะ แต่ว่ามีโอกาสน้อยมากค่ะ จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตก็เกิดขึ้นเมื่อปีหกสองค่ะ เนื่องจากคุณพ่อเสียชีวิตกระทันหันด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ คือพ่อไม่ได้ป่วยหนักค่ะ แต่ว่าเข้าโรงพยาบาลได้หนึ่งคืนท่านก็เสียชีวิตเลย เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ดูแลพ่อให้ดีเท่าที่ควรค่ะ และไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับแม่ เพราะเราที่เราทุ่มเททำงานทั้งชีวิตทุกวันนี้ก็เพื่อวันหนึ่งจะได้มาดูแลพ่อแม่ในยามแก่เฒ่า แต่เรากลับไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้กล่าวลาพ่อครั้งสุดท้าย เราจะปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำอีกไม่ได้ ก็เลยเริ่มคิดที่จะหางานอะไรก็ได้ค่ะ ที่ทำแล้วเรายังมีเวลาได้อยู่กับแม่ ได้ดูแลแม่ได้ด้วยค่ะ แต่ว่าเมื่อปีหกสามค่ะ ก็เกิดสถานการณ์โควิด ซึ่งโรงแรมก็ได้รับผลกระทบโดยตรง และปิดบริการถึงหนึ่งปี ทำให้งานที่เราเคยคิดว่ามั่นคง ก็ไม่มั่นคงอีกต่อไปแล้ว รายได้ก็ไม่มี แต่รายจ่ายก็ยังเท่าเดิมค่ะ ทำให้ต้องคิดที่จะหางานอื่นทำเพิ่ม หาอาชีพอื่นมาทำแทน เพื่อหารายได้มาดูแลครอบครัว เพราะอาชีพเดียวไม่พอ เมื่อเกิดวิกฤต เราไม่มีอะไรที่จะมารองรับชีวิตเราได้เลยค่ะ เราต้องดูแลครอบครัว ดูแลแม่ ตามที่เราตั้งใจไว้ค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ ก็ได้มาเจอกับ พี่ยุ ทิตารีก้องศักดิ์ศรีค่ะ ซึ่งเป็นพี่ที่รู้จักกันมานานค่ะ ก็ได้เปิดโอกาสนะคะ ให้เราได้รู้จักกับอินดีมค่ะ ซึ่งต้องขอบคุณพี่ยุมากๆเลยค่ะ ซึ่งตอนแรกเราก็ คิดว่าเรามั่นใจในตัวพี่ยุค่ะ เพราะว่าพี่ยุ ไม่ว่าพี่ยุจะทำอะไร พี่ยุจะเป็นคนลงมือทำ แล้วก็พิสูจน์ด้วยตัวเองมาก่อน ถึงจะมาแนะนำคนอื่นได้ และถ้าไม่ดีจริงๆ พี่ยุก็จะไม่ทำ ก็เลยตรงนี้ก็ตัดสินใจทำร่วมกับพี่ยุเลยค่ะ โดยที่ตอนแรกๆก็ยังหวั่นๆกลัวๆว่าเราจะทำได้ไหม เพราะเราพูดไม่เก่งขายของก็ไม่เป็นค่ะ แต่พอได้มาเรียนรู้ระบบและลงมือทำร่วมกับทีมเนี่ย แล้วก็ยังมีที่ปรึกษานะคะ คอยชี้แนะและจับมือเราทำงาน จนสามารถทำตำแหน่งสตาร์ได้ในเดือนแรกเลยค่ะ รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลกทุกเดือนค่ะ ปัจจุบันได้ตำแหน่ง วี ไอ พี แล้วนะคะ และที่ตอบตอบโจทย์ มากกว่านี้ก็คือ อินดีม สามารถทำแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อยู่ที่ไหนก็ทำได้ เพียงแค่เรามีมือถือและสัญญาณอินเทอร์เน็ตเท่านั้น เพียงแค่เราอ่ะตั้งใจทำงานอย่างจริงจัง ประมาณ สามถึงห้า ปี เราก็สามารถหยุดทำงานและยังมีรายได้ต่อเนื่อง ไม่ต้องรอ สิบ ปี ยี่สิบ ปีเหมือนงานที่เราเคยทำ และที่สำคัญนะคะ เราสามารถทำไปพร้อมๆกับการได้ดูแลครอบครัว ดูแลแม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราตั้งใจมาตลอดค่ะ ณ วันนี้ ธุรกิจอินดีม คือธุรกิจเครือข่าย ที่ตอบโจทย์ และเป็นทางรอด และเป็นงานที่เราตามหามาทั้งชีวิตจริงๆค่ะ ทำไมถึงตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายล่ะคะ ก็เพราะว่างานบนโลกใบนี้มันมีอยู่แค่สองอย่างก็คือ Active Income กับ Passive Income ค่ะ Passive Income ก็เป็นงานที่เราสามารถหยุดทำแล้วมีรายได้ เป็นสิ่งที่เราตามหามาทั้งชีวิตก็คืองานงานนี้ค่ะ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับงานประจำของเราแล้วนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าถ้าเราหยุดทำเมื่อไหร่รายได้ก็หยุดเมื่อนั้นค่ะ ซึ่งงานเครือข่ายเองนะคะ ก็เป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อยเมื่อเทียบกับธุรกิจอื่นๆค่ะ การที่เราอยากจะมีรายได้เดือนละแสนเนี่ย เราต้องมีไซส์ธุรกิจใหญ่ขนาดไหนอะ ก็ยกตัวอย่างเช่นค่ะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของเซเว่นอะจะมีรายได้เดือนละแสนอะคุณต้องมี สองถึงสาม สาขาค่ะ และแต่ละสาขาของเซเว่นน่ะก็ลงทุนประมาณ สามถึงห้า ล้านค่ะ สิ่งที่ต้องมีไม่ใช่แค่เงินทุนนะคะ คุณต้องมีความรู้ ต้องมี connection มากพอค่ะ และงานเครือข่ายหรืองานอินดีมของเราก็เปรียบเสมือนงาน ซี พี ค่ะ เราทำในโมเดล ซี พี เราสามารถขยายสาขาออกไปได้ เพื่อนของเราที่อยู่ภายใต้สายงานของเราก็เปรียบเสมือน ซี พี เหมือนกันค่ะ เขาก็สามารถขยายสาขาออกไปได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้วก็สามารถมีรายได้ดีๆแบบเขาเช่นเดียวกัน ที่สำคัญกว่านั้น เราจะทำงานตอนไหนก็ได้ค่ะ เราเปิดปากเมื่อไหร่ สาขาเราก็เปิดเมื่อนั้น ที่ดีกว่านั้น เราเป็นสาขาที่สามารถเดินไปไหนก็ได้ แต่เซเว่นมันต้องตั้งอยู่กับที่ ต้องรอคนเดินเข้ามาหาอย่างเดียวค่ะ เราสามารถขยายสาขาผ่านโลกออนไลน์ ทำงานที่ไหนก็ได้ เราจะอยู่ที่ไหนก็ตามบนโลกใบนี้ มันสามารถทำได้ทั้งหมดเลยค่ะ งาน network หรือว่างานเครือข่ายอ่ะ ก็เป็นอาชีพเดียวที่ใช้เงินลงทุนนิดเดียว ถ้าเราอยากจะได้ธุรกิจไซส์เล็ก เราก็แค่ลงทุนหลักพัน ถ้าต้องการไซส์ธุรกิจไซส์ใหญ่ๆ ก็ลงทุนแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองค่ะ เราจะสร้างเงินหลักล้านเนี่ยนะคะ เราต้องมีระบบแต่งานเครือข่ายอย่างงานอินดีมเนี่ยค่ะ เรามีระบบ เรามีการผ่อนแรง ไม่ต้องสร้างระบบเอง ไม่ต้องรู้จักคนเยอะ หาทีมหาสายป่านให้คนเข้ามาหา มาร่วมธุรกิจของเรา ไม่ใช้เงินลงทุนค่ะ ธุรกิจเครือข่ายถือว่าเป็นธุรกิจที่มีความยืดหยุ่นสูง ทำได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ถ้าเราสามารถจัดเวลามาทำอย่างจริงจังนะคะ แค่วันละ สองถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ ก็สามารถสร้างรายได้หลักให้กับเรา เป็นกระเป๋าที่สองที่สามให้กับเราโดยไม่กระทบกับงานประจำหรือธุรกิจของเราเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ หยุดทำแล้วยังมีรายได้อีก เพราะไม่มีงานไหนที่สามารถสร้างแล้วก็เสร็จเร็วในระยะเวลาแค่ สองถึงสาม ปี เท่ากับงานนี้อีกแล้วค่ะ ทำให้เราคิดว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ย เป็นธุรกิจที่จำเป็นต้องทำและจำเป็นต้องสำเร็จในธุรกิจนี้ เพราะว่าวิกฤตโควิดเนี่ย ทำให้เราได้รู้ว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน แล้ววันนี้นะคะ ทำไมเราจึงตัดสินใจมาทำธุรกิจอินดีม ทั้งๆที่ธุรกิจเครือข่ายมีมากมายหลายบริษัททั่วไปค่ะ แต่ข้อดีของอินดีมที่เราเลือกมีอยู่สามอย่างค่ะ อย่างที่หนึ่งเลยก็คือผู้บริหารค่ะ สองก็คือสินค้า สามคือระบบการทำงานเป็นทีม การที่เราจะตัดสินใจเข้ามาร่วมทำธุรกิจเนี่ย เราต้องเลือกผู้บริหารที่เป็นมืออาชีพค่ะ บริษัทอินดีมกรุ๊ปก็มีคุณก้องอัครรัตน์นิติพลค่ะ เจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน มีประสบการณ์ทางด้านธุรกิจโดยตรง แล้วก็ท่านอ่ะก็ไปสัมภาษณ์นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จระดับต้นๆของประเทศค่ะ มีความสำเร็จในทุกทุกด้านของธุรกิจ และยังมีทีมผู้บริหารรุ่นใหม่ที่มีประสบการณ์ในด้านธุรกิจและเครือข่าย มาช่วยกันทำงานโดยที่เราไม่ต้องใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเองเลยค่ะ โรงงานไม่ต้องสร้าง ลูกจ้างไม่ต้องมี บัญชีไม่ต้องทำค่ะ ไม่ต้องสต็อกสินค้า เรื่องยากๆปล่อยให้บริษัทเป็นคนจัดการ เราแค่เข้ามาเป็น partner แล้วก็มีหน้าที่ขยายองค์กรเท่านั้นเองค่ะ แผนธุรกิจของอินดีมยุติธรรม แล้วก็จ่ายผลตอบแทนได้สูง มีระบบสนับสนุนให้นักธุรกิจให้ประสบผลสำเร็จ ธุรกิจอินดีมยังทำอะไรที่เป็น future รองรับอนาคตของพวกเราที่เป็นพี่น้องชาวอินดีมได้อีกด้วยค่ะ เช่น N Token ไอ ดี Point ให้เราได้มาเป็นเจ้าของเหมืองร่วม และยังได้รับ reward หรือว่าเงินปันผล เอ้ยหรือว่าปันผลค่ะ เป็นเหรียญสาม สามชนิดเหรียญเลยนะคะ ได้ทุกๆเดือนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ Bitcoin Litecoin หรือ Dogecoin ค่ะ ไม่ต้องสร้างเหมืองเองนะคะ ตรงนี้ผู้บริหารทำให้เราทั้งหมดแล้วค่ะ และยังมีผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มีคุณภาพสูง มีโรงงานผลิตสินค้าเป็นของตัวเอง เป็นสินค้าที่เป็น megatrend ของโลก สินค้าที่เป็นกระแสโลกในปัจจุบันอ่ะ คนไทยอ่ะก็หันมาดูแลสุขภาพกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของสินค้าเราอ่ะก็มีเทคโนโลยีที่หลายๆบริษัทไม่มี ส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ของเราก็เป็น cell matrix ที่ช่วยย่อยตัวสารสกัดจากธรรมชาติ และใช่และช่วยดูแลล้ำลึกออกฤทธิ์ถึงระดับเซลล์เลยค่ะ ไม่มีสารตกค้างและปลอดภัยได้รับการรับรองและทดสอบจากคลินิกชั้นนำของโลกค่ะ หรือว่าเป็นผู้นำในตลาดสุขภาพระดับต้นๆ ที่มีกลุ่มผู้บริโภคต้องการสินค้าประเภทนี้มีอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ อินดีมเลยไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอดสำหรับใครหลายๆคนค่ะ เป็นธุรกิจที่จำเป็นต้องทำและจำเป็นต้องสำเร็จในธุรกิจนี้ สิ่งที่ธุรกิจอินดีมมอบให้กับสมาชิก ไม่ใช่แค่รายได้สำหรับตัวคุณเองเท่านั้นนะคะ แต่ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวหรือคนที่คุณรักได้อีกด้วยค่ะ และด้วยความสามารถของผู้บริหารนะคะ ก็อยากให้ทุกคนน่ะเข้ามาร่วมธุรกิจอินดีม อยากเปิดโอกาสค่ะให้กับใครก็ตามที่อยากจะปลดล็อกให้กับตัวเองค่ะ อยากมีเวลาดูแลพ่อแม่ ดูแลครอบครัว หรือคนที่เรารัก อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ เพียงแค่เปิดใจเรียนรู้และเข้ามาร่วมงานกับอินดีม คุณตัดสินใจไม่พลาดแน่นอนค่ะ มันจะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าเราอ่ะสามารถกำหนดวันเกษียณได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องรอให้อายุเป็นตัวกำหนดค่ะ นอกจากนี้แล้วอินดีมก็ยังมีทีมงานที่ดี ที่พร้อมจะสนับสนุนทันที และมั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้ในสิ่งที่ต้องการแน่นอนค่ะ เพียงแค่เชื่อใจตัวเอง เปิดใจ และเริ่มให้ได้ค่ะ